เดี๋ยวมันจะว่าวไป
โอเคได้เดี๋ยวเจาะก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวมันต้องจะให้เห็นตัวข้าวแต่ละชนิดมันสำคัญยังไง
หลังคุณแม่ก่อนคลอด
อ๋อ
ให้เช็คว่าแบบปากมดลูกเปิดกี่เซนวิธีเย็บแบบมีแบบแบบจำลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเมื่อกี้ที่เขาอธิบายนะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
อีตูนถามมันคืออะไรวะ
เขาเรียกว่า player ที่อยู่ในเลเวลเดียวกัน เพราะว่าอาจารย์สมปองเวลาลำเวที ยิ่งพูดยิ่งทำงานเขาเรียกว่ายิ่งสูงค่ะอาจารย์ ก็เป็นส่วนสำคัญในการที่ รู้สึก
มุ่งหากลไก ที่จะทำให้นำงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์เผยแพร่หรือถูกทำมาแล้ว มาใช้ประโยชน์ให้เร็วที่สุดนะครับ วิธีหนึ่งที่กสวทำคือออกเรื่องของ Targeted Research เป็นการกระตุ้นว่าขอให้งานวิจัย
นะก่อนที่จะเริ่มการประชุม เพราะวันนี้ตารางการประชุมเข้มข้นเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้านะฮะแล้วก็จนถึงช่วงบ่ายเลยนะครับ ก็ในลำดับแรกเข้าสู่งานในวันนี้ที่จัดโดยสกสวแล้วก็เป็นงานสนามแรกนะฮะของ อาร์ ยู Connect ใช้ที่ว่าสนามนะฮะสนามแรกวันนี้เราเป็นทีมเหย้านะฮะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองในโอกาส
และท่านรองผู้อำนวยการสองท่านนะครับ ท่านรองวิษณุกับรองคมกฤษและก็ทีมงานนะครับ จากทางสกสว เราจะขอต้อนรับเครือข่ายนะครับ แล้วก็ในนามของเชียงใหม่ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเวลา ทางท่าน รองพิธีกรนะครับตอนนี้เปลี่ยนบทบาทที่ต่อท่านจะได้มีโอกาสให้แต่ละท่านการต้อนรับ แล้วก็ขอยืนยันในส่วนหนึ่งที่เป็นกสวว่าเราพยายามผลักดันเรื่องนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผอสมปองมาจะกับท่านรองวิษณุจะมาเล่าว่าชวนทำนั้น